สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะผมจ่าเบียร์ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะฮะวันนี้เราจะมีลำโพงของยี่ห้อ Aiwa นะครับวันนี้จะรีวิวเป็นคนแรกเลยนะครับนะฮะรุ่นนี้เป็นชื่อรุ่น Frontier นะครับผม นะฮะรุ่น Mi-x300 นะครับนะฮะที่ร้านเรานี่รีวิวเป็นร้านแรกเลยนะครับเพราะว่า ทางบริษัท Aiwa นะครับส่ง ตัวนี้ให้เรามา test สินค้านะครับผมนะฮะผมว่าผ่านนะตัวเนี้ย สุดยอดอะเสียงดีมาก นะครับผมที่สำคัญนะครับตัวนี้มีช่องเสียบไมค์ด้วยนะฮะนี่ มีช่องเสียบไมค์ด้วยดูใกล้ๆเห็นไหมครับแล้วก็ยังสามารถปรับพวก เสียงไมค์นะพวก Echo ได้ด้วยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้นะฮะเขา มีอะไรแล้วก็ทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมบอกคุณสมบัติของ รุ่นนี้กันก่อนดีกว่านะครับนะฮะตัวนี้จะเป็นดอกลำโพงนะฮะมีอยู่ กี่ดอกวะเนี่ย1 2 3 4แล้วก็มีดอกข้างด้วย5 6 6ดอกเลยนะครับผม นะฮะถึงว่าเลยครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ย มัน หนักอยู่นะฮะ ถ้า ลำโพงเนี่ย ต้องดูที่น้ำหนักนะฮะถ้าน้ำหนักเยอะๆเนี่ยแสดงว่าแม่เหล็กของลำโพงเนี่ย มันมีเยอะนะฮะแล้วก็เสียงที่ได้ก็คือออกมาดีนะครับผม นะฮะตัวนี้เขาไม่ได้บอกน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่กี่กิโลนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เอาเครื่องชั่งมาด้วยนะฮะเลยไม่รู้นะครับ ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่60วัตต์นะฮะแล้วก็ Bluetooth ของรุ่นนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน 5.0 เวอร์ชันใหม่นะครับ 5.0 ก็ถ้าโทรศัพท์ใหม่ๆนี่ใช้ได้ระยะประมาณ10 เมตรนะฮะแกว่งไปแกว่งมานี่สัญญาณไม่ขาดนะครับถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับแต่ถ้า เอาพวกโทรศัพท์รุ่นเก่าๆมาต่อนี่ ก็ มันเป็นเวอร์ชั่นของโทรศัพท์เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 4.0 แกว่งไปแกว่งมาก็สัญญาณขาดนะครับฮะ แนะนำให้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ดีกว่าเนาะ จะได้ไกลๆครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็สามารถกันน้ำได้ในระดับ IPX6 นะครับนะฮะ ความจุของแบตนะครับอยู่ที่ 13,200 มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็เวลาชาร์จนะครับเวลาชาร์จใช้ Type C ชาร์จนะครับซึ่ง ที่ชาร์จจะอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลัง ใช้ Type C ชาร์จก็เวลาชาร์จ ใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์ชาร์จนะครับชาร์จประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่งนะฮะมันสามารถอยู่ได้ประมาณ 7-15 ชั่วโมงเลยนะครับถือว่าโคตรนานครับนะฮะ แล้วก็ทรง body นะครับตัวนี้เป็นวัสดุ เป็นพลาสติกแบบดีๆนะฮะพลาสติกแข็งแบบ ไฟเบอร์ ทรงสวยงามนะฮะ เทคโนโลยีทันสมัยครับผมแล้วก็การออกแบบดีไซน์นะฮะ ผมว่า ตัวนี้ดูดีมากนะครับผมแล้วก็เวลา ยกไปไหนเนี่ย จับกระชับนะครับหิ้วตรงนี้นะครับผมมีที่หิ้วอยู่ นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ ก็สามารถเล่น ไฟล์ต่างๆนะครับพวก USB Bluetooth ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผม ตัวนี้ใช้ระบบ TWS ได้ด้วยนะครับคือเชื่อมลำโพง2ตัวเนี่ยเข้าหากันก็จะทำให้เป็นเสียงระบบสเตอริโอนะฮะรุ่นใหม่ๆนี่ก็สามารถ ใช้ระบบนี้กันได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ทราบราคาขายนะครับว่าขายราคาประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่า มี 4,000 กว่าบาทแน่นอนครับผม ยังไม่รู้นะฮะว่าขายกันกี่บาท เพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้งนะครับว่าให้ขายกี่บาทนะครับเราจึงไม่สามารถบอกได้นะครับ ตัวนี้ลองมาเปิดเครื่องกันดีกว่านะฮะ เวลาเปิดเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ นะสามารถกด ได้นะครับ ตรงสีแดงนี่นะฮะกดค้างครับ
Welcome to Aiwa.
ก็จะมีเสียงอย่างนี้ นะครับ Welcome to Aiwa นะครับ
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
อันนี้ พอเปิดออกมาก็จะเป็น Bluetooth เลยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้มีปุ่มลดเสียงนะครับลดเสียงแล้วก็ตรงนี้ Play Pause อันนี้ปุ่มเพิ่ม volume นะครับคือบวกนะฮะกดทีละครั้งทีละครั้งนะครับก็จะ เพิ่ม volume นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเพลงนะครับกดค้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผม ยังดิตัวนี้ <coughs> ตัวนี้สามารถ ปิดไฟได้นะครับมีไฟอยู่นะฮะไฟสวยงามอยู่ประมาณ6สีนะครับสีน้ำเงินสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองสีเขียวนะฮะ ไฟนี้ตกแต่งสวยงามนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบไฟนะครับสามารถปิดไฟได้ด้วยโดยการกด ที่รูปไฟตรงนี้นะครับรูปไฟตรงนี้ นะครับกดครั้งเดียวก็จะปิดไฟนะครับ นะฮะ แต่ถ้าใครชอบแสงสีนะฮะก็แนะนำให้เปิดเลยนะครับผม สวยงามครับก็จะเปลี่ยนสีตามนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงให้ฟังนะครับ นี่ผมเชื่อมต่อ Bluetooth ไว้แล้วกับแท็บเล็ตของผม นี่เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะเป็นเพลงชื่อเพลงนะครับ Free Rock Funk Music X Rock Energetic นะครับผมนะครับเป็น Music Instrumental นะครับ No Copyright Music Rock นะครับผม ลองเปิดเลย ขยับตามเสียงนะฮะไฟ เสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็เสียงที่ให้นี่ออกมาคมนะฮะ ตรงนี้ปรับ Equalizer นะครับผม โอเคนะฮะโอ้โหเสียงนี่ตอนแรกที่เปิดมานะครับที่ลองครั้งแรกนี่เสียงประทับใจมากครับผม คือฟังแล้วเสียงดังฟังชัดนะฮะเปิด volume สุด max ไม่แตกนะครับ ไม่เหมือนลำโพงทั่วไปนะครับที่เปิด volume เต็มที่แล้วเสียงมันจะออกแบบแตกๆพร่าๆนะครับตัวนี้รับรองได้ว่าเสียงไม่แตกเลยนะฮะ แบบสุดยอดครับ คือเปิดมาชอบมากตัวนี้เป็นของผมแน่นอนนะครับ ใครที่อยากใครที่อยากแบบ อยากจะได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับก็เดี๋ยวรอทางบริษัทเขา ลงราคาก่อนนะครับว่าขายราคากี่บาทนะครับ ก็ เดี๋ยวมาซื้อที่ร้านได้นะครับที่ร้านอีมาร์ทนะครับมีขายอยู่ที่เดียวนะครับที่เซียร์รังสิตนะครับผม นะฮะ เรามีอะไรอีกตรงนี้มีช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็ใครที่แบบไม่เข้าใจอะไรนะฮะ รุ่นนี้มันจะมีคู่มือมาให้นะครับมีหลายภาษามีภาษาไทยด้วยนะครับ ภาษาไทยนี่เล่มหนานะครับตรงนี้เป็นแผ่นหนาเลย นะครับใครอ่านไม่เข้าใจ อ่านคู่มือได้นะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยไม่ต้องกลัว นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะรับประกัน1ปีนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองไมค์ให้ดูนะครับ จะสามารถใช้ไมค์สายหรือไมค์ลอยก็ได้นะครับผม เสียบเข้าไปนะฮะตรงนี้ นะครับ แล้วก็
สวัสดีครับเช็ค1 2ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ ในส่วนของพวก Echo นะฮะเราก็สามารถปรับได้นะครับให้ มี Echo มากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็กดตรงรูปที่มันเป็นแบบเหมือน Equalizer นะฮะตรงนี้กดค้างไว้สัก จะได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บนะฮะ นะครับ แล้วกดเพิ่มสวัสดีครับเช็ค นะฮะตุ๊บตุ๊บนะฮะแล้วก็กด สวัสดีครับเช็ค เริ่มเป็น Echo แล้ว ใครที่ชอบแบบเสียง Echo เยอะๆนะฮะก็กดบวกเพิ่มเข้าไป สวัสดีครับ เช็ค เห็นไหมฮะ อันนี้ Echo เยอะนะครับผม แล้วใครที่ไม่ชอบเสียง Echo เยอะๆก็กดลบนะฮะสวัสดีครับเช็ค1 2ทดสอบนี่ฮะ เสียงดังฟังชัดเจนนะครับแล้วก็ใครที่แบบอยากได้ไปร้องคาราโอเกะนะครับผม ตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะผมก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ Aiwa รุ่น Frontier นะครับผมนะ Mi-x300 นะครับอย่าลืม
โอเคครับผมวันนี้นะฮะผมก็ จะขอรีวิวเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับ เอาแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับผม ใครอยากจะได้นะครับก็ ตรงมาที่ร้านอีมาร์ทนะครับร้านอีมาร์ทเซรังสิตชั้น G นะครับ ติดต่อที่เบอร์ 089-1714374 แล้วก็เบอร์โทร 086-774-3325 นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะ โอเคไปละสวัสดีครับ